วันนี้เรามาอยู่ในเกม Baby Kicking Simulator กันนะคะผมหรือเรียกง่ายๆว่าเกมเตะเด็กนั่นเอง ซึ่งอ่ามันเป็นเกมที่แบบ ผมไม่รู้ว่าเจ้าของแมปเขาคิดอะไรถึงสร้างแมปนี้ขึ้นมานะ ดูสิ เด็กน้อยน่ารัก น้องน่ารัก คุณจะยอมเตะเด็กคนนี้เพื่อเงินหนึ่งล้านบาทหรือเปล่า
Yes, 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 yes. Yes.
โอ้พยากรณ์กำลังโหลดเพียบเลยครับ กด E เพื่อ kicking เตะนี่แต่ผมไม่อยากเตะเด็กอะไม่ครับเกมบังคับผม โอ้โหตึ๊บปิ้วใครเตะเด็กเยอะที่สุดก็หญิงคนนี้แล้วล่ะครับ โอ้โห ผมเพิ่งแค่คนเดียวเอง เขาเหี้ยมโหดจัง อ้าว แล้วคุณผู้หญิงมาแอดผมทำไมอะแปลกๆผมแค่ดูชื่อ เธอรู้ได้ไง เฮ้ย อุ้มน้องได้ด้วย จะพาเธอไปที่ปลอดภัยนะ ตรงอื่น ตรงที่ไม่ใช่ตรงนี้ มีเด็กส่งมาเกิดอีกแล้ว เปี้ยง เตะ เตะเลย เตะ กด F รองเท้าจะให้คุณเตะแรงมากขึ้นอย่างนั้นเหรอ อ่า ไม่เอาดีกว่า อาจจะโหดร้ายสำหรับใครบางคนแต่ขอโทษด้วยแต่เกมนี้ผมเจอโดยบังเอิญนะนะ อ๋อ มีเด็กเป็นของเตง ถ้าไม่ใช่เด็กของเตงจะเตะไม่ได้เหรอ อืม ป้องกันการโกงได้ดีครับ เช่นแบบเราเตะอยู่แล้วคนอื่นมาเตะอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้อะเราก็สาเตะตั้งนานแล้วมีคนอยู่ดีก็แบบ เอ้ยไอ้นั่นกำลังเตะได้น้อยๆเลยว่ะไปอันนี้ดิคิวเด็กแทนดิอะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบเรื่องโกงอ่ะ อือหือโอเคผมผมเตะเอ่อมันน่าภูมิใจไหมนะ ผมเตะเด็กได้วันสองร้อยแล้วครับผมให้เด็กหวาดกลัวจนถึงสองร้อยแล้วจริงๆผมอยากได้อ่าอันนี้มากกว่านะ แต่ไม่เป็นไรครับเราเอางบประหยัดไปก่อนก็ได้ คือผมไม่อยากซื้อแบบ เนี่ย มีสิบห้าก็ซื้อสิบห้ามีนี้ก็ซื้อนี้ ผมผมอยากซื้อให้คุ้มเลยมากกว่า ไม่รู้เลยเราจะทำอย่างนี้ไปทำไม ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจครับแบบเขาสร้างเกมนี้มาใหม่อะเราแบบเราแค้นเด็กเหรอ เฮ้ย ผมผมเตะไปก็คิดไป YouTube จะให้ผมลงไหมเนี่ยคลิปเนี้ยมันมันดูแบบสุ่มเสี่ยงนะครับเนี่ย ผมให้เวลาอีกห้านาทีครับผมจะเล่นต่อไม่ไหวละ มันแบบเหมือนเกมเอื้อแต่เกมอื้อผมไม่อยากอยู่นานนะเกมนี้ก็ก็เป็นอันดับสอง ก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากจริงๆแต่คือผมไม่ไหวแล้วโอเคนะก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆผมนั่นเองแล้วก็ยังมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดกันด้วยนะครับผมโอเคผมบ๊ายบายครับไม่ไหวเอ้ยเปลี่ยนสีเด็กได้สวัสดีเบบีเธอเป็นญาติเดียวกันกับฉันแล้วนะวางลง แอม ปู